สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่ในเกม Red Dead กันอีกเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เราจะมาบอกพิกัดแผ่นพับอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะ มันก็จะอยู่ตรงทางตอนเหนือของเมืองเมืองเซนต์เดนีนะครับ เซนต์เดนิสนะครับ ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ มันจะอยู่ขอบทางขวาเลย นี่นะครับ เป็นแหลมที่ยื่นออกไป ก็พอมาถึงบริเวณนี้นะครับ มันก็จะมีซากบ้านเก่าๆหลังนึงนะครับ ที่เหลือจากโครง ก็ให้เราเดินเข้าไปนะครับ อ่า ตรงไหนเอ่ย อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นไม้นะครับ เป็นที่ซ่อนอยู่ สูตรของเราซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค แล้วก็เปิดมันขึ้นมาดูนะครับ อ่า นี่เป็นสูตรทำกระสุนช็อตกัน น่าจะเป็นเพลิงนะ กระสุนไฟนะ โอเคครับ อ่ะ ใครอยากทำกระสุนเพิ่มก็พิเศษแบบพิเศษก็มาที่นี่ได้นะครับ กระสุนช็อตกัน โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ